ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดในส่วนที่เราทาบกิ่งนะครับ รอบที่แล้วนะครับ อันนี้คือต้นที่เราทาบกิ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้นะครับ บิสมิลลาห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะครับ ได้นะครับหนึ่งต้น เดี๋ยวเราจะยกย้ายไปนะครับ อ่าก็คือ มีราก อะไรเสร็จสับแล้ว ต้อง เดี๋ยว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  โอเคนะครับ บิสมิลลาห์ นี้เราได้แล้วนะครับหนึ่งต้น พากลับบ้านได้ ย่า